สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
เคยครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมไปไหนครับ
ฮะ
ไปไหนครับ
ไปสวนสตรอเบอรี่
ไปแปลงสตรอเบอรี่ใช่ไหม ไปเก็บสตรอเบอรี่ชิมกันสดๆที่ต้นเลยเนาะ ช่วงนี้ยังมีอยู่ไหม บรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไง มาตามอิคคิวซังไปชมบรรยากาศที่นั่นกันครับนี่ บรรยากาศระหว่างการเดินทาง
นี่ถนนสวยมากเลยอ่ะ
ถนนสวยมากเลยใช่ไหมครับนี่ถนนเส้นใหม่ของเราเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ ฝนทำท่าจะตกด้วยอิคคิวซัง นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันดีกว่าครับ
ไปครับ
ไปกันครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงที่อะไรเอ่ยอิคคิวซัง
เป็นสตรอเบอรี่
แปลงสตรอเบอรี่ใช่ไหมนี่บรรยากาศบางแปลงเขารื้อไปแล้วอิคคิวซัง นี่อย่างแปลงด้านหน้าของเรานี่เขารื้อแปลงไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เริ่มสู่ฤดูกาลเขาเรียกว่ารื้อถอนแล้วอิคคิวซัง เพราะว่าต่อจากนี้ไปก็จะ ไม่มีสตรอเบอรี่แล้วนี่ดูสิตอนนี้ล้มแปลงเตรียมแปลงไว้ปลูกผักแล้วเนี่ยตรงเนี้ย นี่
มีการกินแล้ว
ไม่ได้กินแล้วแต่สตรอเบอรี่มีอยู่นะ
ทีนี้
นี่โอ้โหแดง
ไหนยิบเลย
แดงเจี๊ยบเลยใช่ไหม
นาลูเนอร์ลูเนอร์พ่อ
ได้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 ไป
ลูเนอร์
ไป อือหือครับ นี่แต่ที่แน่ๆพ่อเห็นหนึ่งลูก
อะไร
พ่อเห็นลูกโตๆไง
อะไรอะไรอะไร
นี่ไง นี่ไง ลูกใหญ่ใบเค้กเลย อื้อหือ
อันนี้กินได้
นี่กินได้
อร่อยปะอันเนี้ย
อร่อยแน่นอนเอาชิม ชิมชิมชิม
พ่อชิมก่อนเนอะ
ฮะ
พ่อชิมก่อน
พ่อชิมก่อนได้ไง
แม่
อ่า
แม่เขามาแล้ว
อ่า อือหือพ่อชิมแล้ว หวานมากวันที่แม่มาด้วย
แม่ครับ อันนี้เขาลืมหมดแล้ว
อันนั้นเขาลื้อแล้วใช่ไหมนี่ฝั่งนี้เขาลื้อละ ที่แน่ๆฝั่งนี้ไม่ลื้อ
อันวันนี้มาปลูกผัก
ลูกยังเป่งเลยดูสิ
แน่แม่ แน่แม่
ฮะ หวานไหม หวานไหม หวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมเดี๋ยวพ่อชิมลูกใหญ่ให้ดู นี่ นี่นี่นี่ คุณผู้ชม ใช่ นี่ อื้อหือ
พ่อแม่ไปไหนอ่ะ
มาไปห้องน้ำ นี่นี่คือซัง
ฮะ
นี่
เขาอยากกินอ่ะอยากกินอีก
มามามา ดูบรรยากาศ
เว้ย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 
เก็บอยู่
นี่
อืม
บ้านอะไรเนอะพ่อ
มีแต่ลูกหวาน
นี่
ๆไหน
นี่ แล้วมาฉ่ำสองต้นเลย นี่ เล็กๆ
เล็กๆแต่รสชาติไม่เล็กนะท่านผู้ชม ดูดู
อย่าเอาอันใหญ่มาก
ไงมีอันใหญ่ไหม
พ่ออันใหญ่ไหน
ครับ อืม
อะไร
หวาน ลูกไหนก็หวาน
ไหนอะ
อืม
ไหนอะ
นี่ลูกนี้ลูกนี้อย่างหวานเลยนี่ เชื่อไหม มาลองกัดดูสิ
เชื่อ
ลองกัดดูสิ หวานไหม หวานเจี๊ยบเลยใช่ไหม
อืมเหมือนน้ำตาลเลยอะ
เหมือนน้ำตาลเลย นี่เราต้องเลือก ลูกไหนก็หวาน อืม ลูกนี้ก็หวาน อือหือ เยอะอยู่นะท่านผู้ชมดูสิ แดงเต็มเลย ดูบรรยากาศฝั่งนี้ อือหือ ยังมาน่ามาเที่ยวชม อยู่นะ แม้ว่าบางแปลงเขาอาจจะรื้อไปบ้างก็ตามเนาะ ตามกาลเวลาเนื่องจากว่า เอ่อ อะไรนะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงปลายฤดูแล้วท่านผู้ชม
ทำไมรู้ดูแล้วอ่ะ
นี่
หาพอเรือออกไปดิดูเดี๋ยวไปเนี่ย
อ่าเลือกนะ โอ้โห เนี่ยให้เรา
โอ้
มา
ฮะ
จับมือพ่อสิ อืม ไม่มีพ่อนี่ไปต่อไม่ได้ละ เดินเก็บต่อดีกว่าท่านผู้ชม อะไรดิ
แบบนี้เลยพ่อขึ้นไดอ่ะ มันมันได
บันได
มันไดมันได
ดูท่านผู้ชม นี่นี่นี่ลูกแบบนี้นี่ นี่
เป็นไงแม่
อือหือ
เปรี้ยว อะไรวะเปรี้ยว
อืม หวานมาก
ไปลงมาด้วย
ดู
แม่
หวานลูก
นี่ดูนี่
ๆฟินมากเลยท่านผู้ชม
ลูกใหญ่
เดินเก็บกิน สดๆจากสวนนี่ ว้าฟินน้อยคิวซังเนาะ
ฟิน
มาทางนี้เลยลูกลูกเดี๋ยวลูกโตๆนี่ลูกนี่ก็นี่ เห็นไหม
นี่เหรอ
อืมนั่นแหละหวาน
เด็ดเลย <laughs> คือ
อ่าชิมชิม
อาลูกนี้ชิมอร่อยเหรอ
อ่าเนี่ยพ่อเด็ดตูดให้ละชิมสิกัดเลย
อืม
อืมเป็นไง
น้ำตาล
น้ำตาลชัดๆนี่ นี่นี่ลูกนี่ยิ่งอร่อย นี่แต่ลูกนี้พ่อไม่ให้ลูกกินแล้วนะ
อืม
นี่พ่อจะกินเองนะ
อืม กินลูกกินเองดีกว่า
ฮะ เดี๋ยวไปขอป้าหอมมาค่ะ อืม อืม
พ่อ
ครับ
พ่อ
ครับ
เนี่ยลูกอร่อยมากเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ยเด็ดสดๆเป็นไหมใช่
อือหือเกือบถ่ายไม่ทันท่านผู้ชม
อืม
เข้าป่าอีคิวซังเร็วมากเลยอ่ะ
เนี่ย
ทนน้องหอมมาหรอ
พ่อดูบรรยากาศดิ
ใช่ ไอ้สองคนส่วนไอ้หง นั่นนั่นแม่ดูดูนั่น
พ่อครับ
โอ้ยดูนั่นดูใหญ่ใหญ่ใหญ่ นั่นน่ะฉ่ำมากนะตรงนั้นอ่ะ อืม
พ่อ
ครับ นี่คือซัง ว้าว
โอ้มาเกิด
<laughs>
โอ้โห
อ่าถือ ถือเลยถือเลย
ฮือ
ให้ลูกกินไง
โอ้
อืม
จีน่าไหมเนี่ย นะ
อืม อร่อย หวานฉ่ำ ชอบทุกคน <laughs> ชอบไหมคิวซัง
ใครมาช่วงนี้ก็เดี๋ยวมาแต่ลืมมาแวะกินสตรอเบอรี่
ใช่ สตรอเบอรี่ยังมีเยอะอยู่เนาะคิวซังเนาะ มาแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคิวซังเนาะ
นี่
ฮะ
ตรงที่ตรงนู้นน่ะเขาลึกหมดแล้วอ่ะเขาลื้ออ่ะ
หรือไปแปลงเดียว
อันนี้แปลงเนี่ยไม่ลื้อ
แปลงนี้ยังไม่เลอะใช่
นี่
ถูกใจอีหลีเด้อ บรรยากาศโคตรดี feel ได้ท่านผู้ชม หมอกควันเริ่มหายไปแล้วนะ อากาศดีๆเริ่มกลับมาละ นี่นี่นี่เจออีกลูกละนี่ท่านผู้ชม
ดู
เสียงมันแบบ
ติ๊กเดี๋ยวแม่
นี่นี่คิวซัง นี่นี่ โอ้
นั่นลำอ่ะนั่นอ่ะลำอ่ะ
อืมใช่
อันนี้ลำว่ะ
หวานเลยแหละ
อันนี้หวานปะ
ใช่หวานเลย
หวานจิ๊บเลยเหรอ
หวานเจี๊ยบเลย ยังไง
อร่อย
<laughs> อืม
มามาเยอะ
กินเยอะๆวิตามินซีจะได้หายหวัด อันนี้อันนี้ก็หวาน เป็นไง หวานไหม หรือว่าเปรี้ยว
หวาน
หวานใช่ไหม อืม
ถ้าเคยถ้าเคยเห็นควันหวานแบบเนี้ยอร่อย
อืม อะไรฮะ
ไหนคนรู้แสงหน้าพ่อไปน่ะ แสงหน้าพ่อไปเลย
ไป ว้าย รสชาติดีอร่อย หวานโดนใจ
ถูกใจมากเลย
ถูกใจมากเลย อืม
เฮ้ยอร่อยเหรอ
สุดยอดเลยนะคิวซังเนาะ
นี่เจอเยอะ
ไหน เจอลูกหวานอีกแล้ว หวานไหม หวานมากๆเลยท่านผู้ชม
เพราะเราเล็ดดูที่มันหวานดิ
โอเคเดี๋ยวพอหาให้อีกนะ ฮะโอเคท่านผู้ชม บรรยากาศวันนี้ก็นอกจากว่ามากินแล้วยังทำอะไรอีกคิวซัง
เก็บ
เก็บกลับบ้านด้วยท่านผู้ชมดูสิ <laughs> เต็มถุงเลยแดงๆฉ่ำๆใช่ไหม
นี่
ไหนฮะ
นี่หวาน
โอ้ย อีคิวเลือกแต่ลูกหวานๆท่านผู้ชมดูนี่คือเต็มมือเลย หวานๆทั้งนั้น อือหืออร่อยไหมครับ วันนี้ฟินมากเลยเนาะ มาถึงสวนมากินติด สดๆจากสวนแบบนี้แล้วก็ เก็บสดๆกลับบ้านด้วยเนาะ โอ้ไม่มีอะไรสุขใจเท่า แล้วอยู่บ้านเราเลยใช่ไหมอิคิวซัง บ้านเรานี่มันดีจริงๆเนาะ บรรยากาศประมาณนี้เลยท่านผู้ชม ฮ่าหายใจโล่งปอดกันดี อากาศเย็นสบายสดชื่น
ฮ่า
น่ามาเที่ยวอยู่นะนู่นแม่กำลังเก็บสนุกเลยสตรอเบอรี่ ช่ำๆหวานๆจากต้นน้อยคิวซังเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับบรรยากาศ พาชมไร่สตรอเบอรี่ยามเย็น กับบรรยากาศเย็นๆของดอยอ่างขางแบบนี้ให้เราได้ชมกัน ชิมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกลูกไหม
หืม
หาสิหาลูกหวานๆให้ท่านผู้ชมดู มีไหมหามาให้ดูหน่อย แหมเดินแป๊บเดียวเจอเลย ได้ไหมได้ไหม นอนสองลูกมามามาชิมให้ดูหน่อย อือสดสดครับสดสด อืมใส่ปากอือ รู้แล้วใช่ไหมว่าลูกไหนหวานไม่หวาน <laughs> ฮะอีกลูกต่อไป
คือคำสุดท้าย
ว่าคำสุดท้าย เต็มเต็มคำอือหือสะใจ มีคิวสั่ง มากๆเลยใช่ไหมโอเคสำหรับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมประมาณนี้เนาะยังทันนะฮะมาเที่ยวช่วงนี้ก็ยังได้เก็บสตรอเบอรี่แล้วก็ได้ทานสตรอเบอรี่สดๆจากต้นอยู่นะของขอบดอนก็ยังมีอีกเยอะมาก
อันนี้อันนี้
อันนี้ของบ้านนอแลเนาะของบ้านนอแลมีไหมก็ยังมีอยู่นะครับ
พ่อ พ่อ
ครับ
อันนี้มันมีวิตามินซีเหรอ
ใช่ผลไม้ รสชาติเปรี้ยวๆเงี้ยมันจะมีวิตามินซีสูงลูก ดีต่อสุขภาพ เนาะ
ไม่ไอด้วย
ไม่ไอด้วยใช่บรรยากาศดี วิวสวยสตรอเบอรี่อร่อยแม่สุดยอดลงตัวมากเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับบรรยากาศไร่สตรอเบอรี่บ้านนอแลนะครับ อย่าลืมมาแล้วนะครับอีคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนใจสังเลยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศ
พ่อ
ดอยอ่างขางแบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม
พ่อครับ เมื่อกี้เออเลย
เรอเรอ
เออ
เออภาษาแปลว่าเรอ
เดอ
ใช่ครับเรอเลยกินเยอะไงอีคิวมาถึงก็กินอย่างเดียวเลยกิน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 ตลอดเลยอ่ะ
ก็เลยเออ
ใช่ครับ
เอ
บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ปิดท้ายปิดท้ายกับบรรยากาศด้านข้างแบบนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ล้างก่อน ไปล้างมือก่อน